Augment Leap of Faith หรือว่า Augment ที่จะทำให้อ้อยกลายเป็น carry ผมน่าจะยังไม่เคยเล่นลงช่องเนี่ยครับ และในคลิปนี้ผมได้มีโอกาสมาลองเล่น แต่ผมแอบลังเลนะว่าไอ้เชี่ยผมจะหยิบดีหรือเปล่าวะตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะ ซึ่งล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ loot subscription นะครับ แล้วเปิดไอเทมมาได้มาเป็น Anvil ที่ได้เป็นไอเทมเต็มชิ้นบวกกับมีที่แยกไอเทมด้วย แล้วผมเห็นไอเทมที่ได้มาตอนเนี้ยทางซ้ายมือเห็นไหมทุกคน ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไปเล่นอ้อยได้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจหยิบมานะ แต่ยังโชคดีที่ใน shop มีอ้อยโผล่มาให้ หนึ่ง ตัวนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะเล่นเป็นเวียโก้ carry เว้ย เอามาแบกช่วงต้นเกม แต่จะไม่ได้ roll เวียโก้สามดาวนะครับ แค่เอามาแบกต้นเกมแล้วก็ขึ้นไป fast เก้าเอาเทสสองดาว แล้วก็ตัว legend มาเล่นในช่วงท้ายเกมอะเนาะ อันนี้ก็ตัดสินใจหยิบมาเป็น Leap of Faith นะครับ Augment อ้อยที่จะทำให้อ้อยแบกเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่า เอาจริงๆผมเคยเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วเว้ยแต่ผมรู้สึกว่าแม่งไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเด็ <laughs> แล้วผมน่าจะไม่ top four ได้มั้งรอบนั้น ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบกได้ขนาดนั้นเว้ยมันค่อนข้างที่จะใช้อย่างอื่นในการช่วยเยอะ ตัวมันเองไม่ได้แบกแบบขนาดนั้นเว้ยในช่วง stage สาม stage สี่ซึ่งเป็น timing ของมันนะนะที่มันจะต้องแบกให้ได้นะครับ แต่มันรู้สึกว่าไม่ได้แบกขนาดนั้น ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นเนาะแล้วก็ช่วงเนี้ยไอ meta ที่เป็น bruiser reroll bruiser บาทอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะเอ่อมาแรงด้วยไออ้อยตัวเนี้ยมันจะกระทืบตายแล้วมันถึงจะไหลได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันกระทืบไม่ตายก็คือโง่เลยครับ <laughs> ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นบ่อยนะครับเอาจริงๆผมเจอบ่อยนะ แต่เคยเล่นไปทีสองทีแล้วผมก็ไม่เอาแล้วพอดีกว่า ซึ่งในรอบก่อนหน้านั้นนะผมเคยออกของให้มันเป็นของแบบ fighter จ๋าๆเลยเว้ย Bloodthirst Titan เอ่อ ไอ อี อะไรพวกเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่าแม่งไม่แรงเลย มันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่าในตาเนี้ยผมจะออกเป็นของ damage แบบล้วนๆเลย ของ damage สาย assassin ที่ใส่ให้มันเลยนะครับ ก็จะมีเป็น HOJ IE แล้วก็ Death Blade เลยนะครับ ถ้าเกิดผมทำได้นะ ก็คือกะแบบกระทืบกระทืบแล้วให้มันไหลไปเรื่อยๆเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะโหดอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเปลี่ยน build item ให้มันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จบ stage สองเรียบร้อยเนาะ ดูดิ อ้อย สอง ดาวของ สาม ชิ้นแม่งยังแพ้ได้เลยเห็นไหมในช่วงเอ่อ stage สองเนี่ย รอบก่อนเข้าคีแบบผมแพ้ไปนะเว้ย ถ้าเกิดผมชนะได้นี่คือผม win streak เลยนะ แอบเสียดายนะครับ แต่ก็ยังว่าเลยครับผม <laughs> อาจจะยังไอเทมไม่ดีเท่าไหร่ รอบนี้ผมได้มาค่อนข้างจะดีนะในเรื่องไอเทมนะครับผมเลยแยกของเลยครับ แล้วของที่ได้มาคือเป๊ะๆตามที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้เลย HOJ IE Death Blade เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในช่วง stage สามเนี่ยมีของแบบเนี้ยต่อให้มันยังไม่ สาม ดาวก็เหอะทุกคน แต่ Augment Hero ของ สาม ชิ้น สอง ดาว stage สามมันควรจะไม่แพ้แล้วเว้ย ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่า stage สามผมจะ win streak ยาวๆได้ไหมนะ ตอนนี้ผมก็เปิดเป็น Bilgewater ไว้นะครับ แต่ว่ายังเปิดเป็น ห้า ไม่ได้เนาะผมก็เลยแอบ roll ไปนิดหน่อย แต่ roll ไปประมาณ สิบ บาท แล้วผมไม่เจออ้อยเพิ่มเติมเลยผมก็เลยหยุดไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดผม roll ลึกกว่านี้อาจจะไม่เจอแล้วก็อาจจะทำให้ econ เสียได้ แล้วดูดิ fight นี้ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำแม่งแพ้ไปแล้ว อะไรครับเนี่ยฮัลโหล <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่านะตานี้นะครับแล้ว win condition ท้ายเกมผมจะเป็นยังไงนะโอเค augment ที่ สอง ผมแอบหยิบมาเป็น Team Building นะครับ augment ที่จะทำให้เราได้ duplicator สองอันนะเป็น dupe ฟ้านะครับก็เอามาแน่นอนเพราะว่าผมดูจากทรงและอ้อยผมออกมาน้อยมาก แล้วโอกาสฮิตค่อนข้างจะน่าจะยากด้วยแหละ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะฮิตตอนไหนนะอ้อย สาม ดาวนะครับแล้วก็จะแบกเป็น win condition ในช่วงท้ายเกมได้หรือเปล่า จากที่ผมคิดตอนนั้นคือแม่งไม่ได้แน่นอน ก็น่าจะต้องหวังพึ่งตัว ห้า บาทมาแบกช่วงท้ายแน่ๆ แต่ผมขอแค่อย่างเดียวครับ ขอให้มันแบกในช่วงกลางเกมเนี่ย ไปถึงท้ายเกมได้ก็พอผมขอแค่นั้นเลย <laughs> โอเค ตอนนี้ผมก็เปิดเป็นห้า Bilgewater ได้เนาะแล้วผมก็ roll เรื่อยๆนะครับ คือผมตั้งใจจะหาอ้อยอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วผมก็จะหยุด roll นะ เพราะว่าผมจะได้ dupe สองอันนะครับ น่าจะในช่วง stage สี่นี่แหละ แล้วดีไม่ดียังไงคือผมมีโอกาสได้ dupe จากในร้านค้าของ Bilgewater ด้วยนะครับ โอกาสฮิตมันน่าจะค่อนข้างสูงอยู่แล้วเนาะตานี้นะครับ แต่มันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่บางอย่างครับที่ทำให้ผมไปเล่นเป็นอย่างอื่นแทน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไรเนาะตอนนี้ก็โอเคชนะได้อยู่นะครับอ้อยมันจริงๆ ถ้าเกิดมันได้ไหลคือมันเก่งมากนะเว้ย แต่ปัญหาคือถ้าเกิดมันติดแท้งอ่ะตัวมันก็จะโดน carry ฝั่งตรงข้ามตีจนตายนะครับ แล้วไอ้จุดที่ผมบอกว่าเปลี่ยนผมก็คือตรงนี้เลยครับทุกคนแม่งถึงรอบผมนะ แต่ไม่มีใครเอา spat อันนี้เลย ผมเลยหยิบมานะครับ แล้วกะจะเอาไปเปิดเป็นเจ็ด Bilgewater ให้เร็วๆ แล้วก็เก็บ econ เก็บ value จากเจ็ด Bilgewater เอามาทำให้บอร์ดเก่งขึ้น แล้วก็เอาไป cap board ที่เวลเก้าโดยถอด Bilgewater ออกเหลือแค่ สามถึงห้า ตัว แล้วก็ไปใส่พวกตัว ห้า บาทแทนอะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมไปเล่นอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ผมไม่ spoil แล้วกัน รอดูเอาแล้วกันนะครับ และในรอบนี้คือผมฮิตอ้อยเรียบร้อยครับ รอแค่ dupe อีกอันหนึ่งก็จะฮิตอ้อย สาม ดาวแล้ว ผมไม่ roll แล้วนะ ผมก็อัพเวลนะครับ อันนี้ผมก็เลยคิดว่าผมขึ้น หก ไปเลยละกัน เพื่อที่จะทำให้บอร์ดผม win streak ได้ต่อนะ ผมไม่ได้สน econ นะครับ ขาดทุนไปบาทหนึ่งแลกกับ win streak มายังไงมันก็คุ้มอยู่แล้ว อันนี้ผมก็เปิดเป็น bruiser เพิ่มไปนะครับ ก็ทำให้บอร์ดผมถึกขึ้นเนาะ แล้วก็ slam ไปเป็นเอ่อคุณสู้คุณซูชิ้นนี้ผมอาจจะเอาไปเล่นเป็นพวกยูนาร่าหรือพวกคินเด็ดอะไรในท้ายเกมได้นะครับ ก็นั่นแหละช่วงท้ายเกมก็คือ cap เป็นบอร์ด legend อยู่แล้วเนาะ แล้วก็หวังให้อ้อยตัวเนี้ยมันแบกได้นะครับ แต่สรุปผมอัพเวลมาผมเจอบอร์ดนี้ผมยังแพ้เลยไอ้เหี้ย เป็นอย่างที่บอกเลยครับอ้อยมันติดแทงอะนะคือคือติดแทงแล้วมันก็โดนตีจนตายแล้วก็เลยแพ้ไป เราดูทรงรอบนี้นี่เหมือนจะเป็นเดจาวูเลยเหี้ยโดนจิงตบเหมือนกันติดแทงนี่เลยครับข้อเสียของอ้อยอะนะแล้วในรอบนี้อ้อยโผล่มาในร้านค้าของ Bilgewater เพิ่มให้อีกหนึ่งตัว ก็เท่ากับตอนนี้ผมสามารถ dupe อ้อยเป็นสามดาวได้เลย แต่ผมเลือกที่จะยังไม่ dupe นะครับเผื่อแบบมันฟลุกๆออกมาอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ผมจะได้เก็บ dupe ไปใช้กับตัวอื่นแทนนะไม่ว่าจะเป็นพวกนอติรุสสามดาวอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเก็บไว้ได้ แต่ผมเลือกที่จะยังไม่ dupe อ้อยนะเผื่อมันเจอนะครับก็เก็บไว้ก่อน แล้วในรอบนี้คือผมก็ลุ้นว่าผมจะได้ tear นะเพื่อที่เอามาทำตาของ Bilgewater นะครับแต่สรุปผมไม่ได้ tear สักอัน ก็เลยยังเปิดเป็นเจ็ด Bilgewater ไม่ได้นะตอนที่ขึ้นเจ็ดเนี่ยครับแอบเซ็งอยู่นะ ก็ต้องลุ้นเลยครับว่า augment ที่ สาม จะออกเป็นพวกแพนโดล่าอะไรแบบนี้ให้ผมหรือเปล่า และในรอบนี้รู subscription มันแจกตัว สาม บาทมา ผมก็เลยขายนะครับ แล้วผมก็คิดว่าผมต้อง dupe อ้อยเลยว่ะ เพราะว่ามัน stage สี่แล้วอ่ะ มันควรจะ สาม ดาวแล้วเนาะ ผมก็เลยอ่ะ dupe ไปเลยแล้วกัน แล้วถ้าเกิดได้ dupe อีกอันหนึ่งมา ผมค่อยเอามา dupe เป็นนอติลุสสองดาวก็ได้ ถ้าเกิดไม่เจอเนาะ แล้วก็หวังว่านะครับในช่วง stage สี่นี้อ้อยมันจะแบกผมได้นะจริงๆคือผมเปิดเจ็ดได้แล้วเว้ย ถ้าเกิดผมได้ tear มาเสียดายจัดคือผมไม่เจอ tear ดิเนี่ยรอบหน้าผมก็อาจจะปลดล็อกตัวของไอ้ฟิตมากบนรกนะครับ ก็เอามาลงแทนเปิดเจ็ดได้ แต่ผมจะเปิดบูเซอร์ได้ไง ถ้าเกิดผมมีตานะ แม่งไม่ออก tear ให้ดิโคตรเซ็งเลยนะครับ ปลดล็อกฟิตเรียบร้อยครับ รอบหน้าก็เปิดเจ็ดได้แล้ว และ augment สุดท้ายขอเป็นอะไรที่ดีๆหน่อยแล้ว โอ้โหไอ้เชี่ย <laughs> ไม่น่าจะต้องคิดละมั้ง ก็แต่เอาจริงแอบเสี่ยงนะ แต่คือยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วครับ go hard or go home เล่นลุ้นๆนี่มันชอบอยู่แล้วไง จัดไปครับสิบ Bilgewater และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ผมบอกเลยครับ มาแล้วครับตะหลิวสองอัน ขอแค่ tear อีกสองอันเท่านั้นนะรอบนี้คือผมได้ dupe มาเรียบร้อยนะครับ ก็ dupe ไอ้นี่ไปเลยนอติลุสสองดาวไปเลย เพราะว่าผมไม่รู้แล้วผมอยากจะขึ้นสิบมากๆ อยากจะขึ้นสิบจริงๆนะครับ ก็หวังว่าจะขึ้นได้นะ เดี๋ยวย้ายของเอ่อให้ตัวแบกนิดนึง น่าจะต้องให้ เอ็ม เอฟ แบกแล้วนะครับทวิตเฟสไม่น่าจะช่วยได้เท่าไหร่ แต่ประเด็นคือไอ้อ้อยตัวเนี้ยมันจะแบกผมไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าทุกคนทุกคนลองดูบอร์ดของผม แม่งไม่มีตัวอะไรแบกได้แน่ๆยกเว้นอ้อยตัวนี้นะครับ ทุกตัวคือโคตรจะอ่อน <laughs> ดาวเดียวเอ้ยเอ่อนอติลุสสองสองดาวก็จริง แต่มีของแค่สองชิ้นเอ้ยเนี่ยมันจะรอดได้ยังไงวะผมยังนึกภาพที่จะอยู่ในช่วง stage สี่แล้วไปรอดไม่ออกเลยนะครับ แต่มันจะมีวิธีแก้เกมอยู่เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมทำยังไงนะ ก็ให้ทุกคนลองเดากันดูเล่นๆว่าผมทำยังไงนะครับ มีอยู่มีอยู่วิธีแก้เกมแล้วเหมือนผมจะแพ้ fight นี้อีกแล้วครับ <laughs> คือเลือดผมไหลตายแน่เว้ยไอ้นี่คือผมค่อนข้างเซ็งเลยอ้อยแม่งแบกไม่ค่อยไหวอะเด็มันติดแท้งอ่ะปัญหาหลักเลยเว้ยทุกคนนั่นแหละครับผมว่าผมได้เลือดไหลจนตายแน่ในช่วง stage สี่เนี่ยทุกคนผมต้องหาวิธีมาแก้เกมแล้วตอนที่ผมคิดตอนนั้นนะนะ <laughs> แต่ยังดีนะครับในรอบนี้คือได้มาเป็นแก๊งแพงสองดาวช่วยเพิ่มความถึกให้บอร์ดขึ้นมานิดหนึ่งประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาย้ายของให้เอ่อ เอ็ม เอฟ กันนิดหน่อยนะผมซื้อของมาเพิ่มนะครับจากในร้านค้าของ Bilgewater เนาะก็ใส่เป็นของ Bilgewater ให้มันสองชิ้นไปเลยแล้วก็เป็นกุนซูอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็หวังว่าจะช่วยทำ damage ได้บ้างนะแล้วเหมือนผมจะโดน target แล้วไงไอ้เหี้ยผมโดนล็อกเป้าหมาย <laughs> ผมโดนเล็งแล้วครับแม่งมาดูกันไม่หยุดเลยคือในรอบวงเนี้ยผมว่าผมมีสิทธิ์โดนตัด tear แน่เลยวะถ้าเกิดผมโดนตัด tear ผมโอกาสที่จะ hit สิบ Bilgewater มันค่อนข้างยากนะเพราะว่ารอบ creep แม่งไม่ drop tear มาเลยเว้ยทั้งเกมเนี่ยผมยังไม่มี tear สักอันนะทุกคนลองสังเกตดูได้นะครับนั่นแหละปัญหาเลยตอนนี้คือผมโดนเพ่งเล็งแล้วแม่ง scout กันไม่หยุดเลยตอนนี้หยาบแล้วไง แต่ยังดีนะครับรอบนี้คือผมชนะได้เพราะว่าไอบอลบอร์ดมันกากนะก็เลยรอดไปอยู่อีกหนึ่ง turn นะครับเลือดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งแล้วมีเทียครับนั่นไงไอ้เชี่ยมันมีคน ping แล้วแม่งโดนเล็งแล้วไงไอ้เชี่ยคือจะมีคนตัดปะวะยังไงโดนหรือเปล่าแต่ว่าเออเหมือนเทียจะวิ่งมาหาผมได้อยู่นะถ้าเกิดไม่มีคนตัดนะครับผมว่าผมน่าจะได้เทียนี้แล้วมันวิ่งมาเสิร์ฟตรงหน้าแล้วเรียบร้อยครับได้มาเป็นตาบิดวอเตอร์หนึ่งอันขอแค่เทียอีกอันหนึ่งเท่านั้นกับอ้อยแบกไปถึงเวลสิบได้ขอแค่นี้เลยแล้วผมก็จะ win out lobby นี้แน่นอนเพราะจากที่ไป scout ดูแล้วไม่มีใครทำอะไรเบอร์ๆมาสู้ผมได้แน่ๆครับเพราะว่าห้องนี้มันไม่ได้รวยขนาดนั้นนะครับไอ้ loot subscription มันไม่ได้แจกของแบบเบอร์วังขนาดนั้นเกมนี้ถ้าเกิดผม hit สิบ Bilgewater ได้ผม win out lobby นี้แน่นอนนะครับทุกคนก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคผมน่าจะใส่ตัว bruiser เข้าไปในบอร์ดก่อนนะน่าจะแทนใครเอ่ยแทนฟิตแล้วกันนะครับก็เปิดเป็น bruiser เพิ่มเพื่อเพิ่มความถึกให้บอร์ดสักหน่อยนะหวังว่าจะชนะได้เรื่อยๆนะครับเอาจริงๆผมมีโอกาสแพ้อยู่ประมาณสี่รอบครับทุกคนสี่รอบเท่านั้น <laughs> แล้วใน stage ห้าบอร์ดแบบนี้กูจะรอดยังไงวะไอ้เชี่ยผมนึกภาพไม่ออกจริงๆว่ะรอบนี้เจอเป็นบอร์ดจริงอีกแล้วครับกับไอตัวของซิงที่ปรับมาใหม่ตอนนี้เหมือนจะเป็นแท้งแล้วนะแม่งใส่ของแท้งล้วนๆเลยครับแล้วสองดาวคือแม่งโคตรป่วนแม่งล่อไปล่อมาดูดิมันเดินไปเดินมาล่อตีนโคตรดีครับแล้วจิงแม่งก็ซอยฟรีเลยแล้วผมแพ้หรือเปล่าเรียบร้อยจะเป็นเรื่องไงตอนนี้เลือดลดไปอีกสิบหน่วยครับเหลือสี่สิบห้าเท่านั้นแพ้ได้แค่ประมาณสามรอบ สามรอบเท่านั้นใน stage ห้ากูจะรอดยังไงวะไอ้เหี้ย แล้วผมเจอจิงอีกแล้วไอ้เชี่ยคือมีคนเล่นจิงกันเยอะจังวะซิงมันปรับมาใหม่อะเนาะซอนมันน่าจะเก่งขึ้นนะครับก็เลยเจอกันบ่อยหน่อยตอนนี้ขอชนะไฟนี้ได้ไหม ไว้ได้ไหมได้หรือเปล่ากูแพ้แล้วเหรอโอ้โหไอ้เชี่ยกูแหละแพ้อีกแล้ว เป็นเรื่องแพ้ได้อีกประมาณสองรอบครับไอ้แล้วกูจะรอดยังไงวะ stage ห้าบอร์ดแบบนี้ผมแวะ roll ไม่ได้เว้ยถ้าเกิดผมจะขึ้นสิบจริงๆคือผมต้อง skip ทุกเวลที่ต้องไปเวลสิบอะผมจะ skip ทั้งหมดนะครับ ไอ้เชี่ยแล้วกูจะรอดยังไงวะโอเครอบนี้ปลดล็อกทำเค้นมาครับก็น่าจะต้องเอามาเล่นก่อนเข็นนี่เราน่าจะต้องขายและเล่นไปทำเค้นแทนนะแต่ผมยังไม่ roll shop เพื่อที่จะซื้อนะครับผมรอให้มันขึ้นมาเองในรอบหน้าเนาะแล้วก็ทำเค้นตัวนี้ก็อาจจะช่วยผมได้เดี๋ยววิธีแก้เกมผมคิดไปในหัวแล้วตอนนั้นอะแต่มันไม่รู้จะ work หรือเปล่านะตอนที่ผมเล่นตอนนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมัน work คือไปสิบได้แน่นอนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมทำยังไงโอเครอบนี้ผมก็เจอเป็นเอ่อสเวนเนาะก็เอาไปลงก่อนนะครับแล้วก็ถอดตัว bruiser ไอ้นั้นออกไปแล้วสเวนก็เปิดเป็นจักรนอตเพิ่มความถึกให้ตัวของไอ้นี่ผมนะนอติลุสนะครับก็หวังว่ามันจะช่วยได้ส่วนทำเค้นนี่ผมก็ slam เป็นบัตเตอร์ให้มันไปเลยแล้วของที่เหลือคือแม่งเป็นกุนซูไอ้เหี้ยกุนซูชิ้นนั้นเราทำมาแล้วเหมือนจะไม่ได้เป็นประโยชน์เลยว่ะในตานี้กุนซูผมน่าจะต้องเอาให้เกฟถือนะ น่าจะดีกว่าไหมหรือจะเอาให้ทำเค้นไปเลยเอาจริงๆใส่ทำเค้นไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมว่าใส่เกฟน่าจะ work กว่าแต่ทำเค้นมันตัวอวยผมอยู่แล้วไงไอ้เชี่ยปลาดุกตัวนี้คือลูกรัก <laughs> มีอะไรไม่รู้แล้วผมใส่ให้มันก่อนส่วนเจาะเกาะอีกชิ้นหนึ่งผมใส่ให้ไอ้นี่แล้วกันเอ่อเอ่อเก็บไปแล้วกันนะครับจริงๆผมมี belt ที่ยังไม่ได้ slam นะแต่ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วครับเพราะว่า stage ห้าแล้วมันได้ของเต็มชิ้นแล้วเนาะโอเคเราหวังว่าจะชนะ fight นี้ได้นะครับผมไม่อยากแพ้แล้วเว้ยผมแพ้ไม่ได้ชนะไหม แล้วอ้อยผมตายไปแล้วครับเหลือแค่ทำเคียนที่ใส่ของแบบอะไรไม่รู้ไหวหรือเปล่าโอ้ยยังรอดอยู่ครับเกือบแล้ว <laughs> เกือบตายเลือดลดสิบเอ็ดเลยนะรอบนี้นะครับถ้าเกิดแพ้ไอ้เชื่อผมเกือบตายเลือดเหลือสามสิบเจ็ดเท่านั้นครับในรอบนี้เจอเป็นบอร์ดอะไรเอ่ยเหมือนจะเป็นบอร์ดอาเซีย เป็นชูนิมาหรือเปล่าชนะได้ไหมอ้อยผมจะแบกได้หรือเปล่าครับแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ comp ของบิดวอเตอร์เนี่ยเหมือนมันจะโดน nerf มาหรือเปล่าครับเหรียญที่ได้ต่อรอบผมรู้สึกว่ามันน้อยลงนะตอนนี้คือผมมีแค่ร้อยกว่าเองอะปกติเปิดเจ็ดแล้วผมรู้สึกว่าเหรียญมันน่าจะเยอะกว่านี้แหละเนาะทุกคนก็ไม่รู้นะครับว่าโดน nerf หรือเปล่าโอเครอบนี้ก็ชนะได้อยู่นะครับเกือบไปอ้อยมันแบกได้เว้ยถ้าเกิดไม่เจอพวกบอร์ดแบบถึกๆจริงๆอะ damage มันก็เอาอยู่นะมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับแล้ววิธีแก้เกมมาแล้วครับที่ผมคิดไว้ในหัวตอนนั้นคือทำไงทุกคนลองเดาดูผมจริงๆผมจะเก็บเหรียญไว้ซื้อไอ item ชิ้นขวาสุดนะแต่ผมต้องเอามาซื้อ stat ครับทุกคนซื้อ stat ต่างๆเพื่อที่จะเพิ่มความเก่งให้บอร์ดผมเพราะว่าผมจะไม่ roll แล้วผมต้องการที่จะขึ้นสิบเท่านั้นนะครับซื้อ stat เพื่อที่ทำให้บอร์ดอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่ผมคิดตอนนั้นนะเดี๋ยวมาดูนะว่ามันจะ work หรือเปล่าเนาะแล้วเราเปิดเจ็ดได้แล้วเหรียญมันได้เยอะอยู่แล้วครับแต่ประเด็นคือไอ้ stat ตรงที่ผมซื้อมาตรงเนี้ยมันจะรอดหรือเปล่านะด้วยความที่ augment ผมมันไม่มี augment combat เลยเว้ยทุกคน augment ห้องนี้คือเบามากๆแม่งเป็นสองเงินหนึ่งทองอ่ะแล้ว augment ที่ผมหยิบมาแต่ละอย่างคือไม่ใช่ combat เลยแล้วผมเลยต้องเอา stat ตรงนี้มาเป็น combat ในการต่อสู้แทนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะ work อย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะแต่จริงๆคือเอาเรื่องอยู่นะผมชนะ fight นี้ได้เลยนะเว้ยจากตอนแรกที่ผมแพ้ไปอ่ะทุกคนจำได้ปะไอ้ซิงบ้านเนี้ยไอ้เชื่อซิงเกตอ่ะคือผมแพ้ไปนะรอบนั้นแต่รอบนี้ผมชนะได้เว้ย stat ตรงนี้ diff หรือเปล่าครับไม่รู้นะแต่เลือดผมเด้งกลับมาเป็นที่หนึ่งแล้วครับตอนนี้แล้วสิ่งที่ผมยังขาดอยู่ตอนนี้คืออะไรครับให้เดาดูใช่ครับตัดฮิวทุกคนอย่าโดนตัดได้ไหมขอร้องเอ้ยผมมีเจาะเกาะแล้วแต่ผมยังขาดตัดฮิวเว้ยตัดฮิวชิ้นนี้อาจจะเป็นเอ่อจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะทำให้ผมไปเวลสิบละได้หรือเปล่าไอคนนั้นตัดไหมไม่ตัดครับรอดครับจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของผมมาแล้วครับจะขึ้นสิบได้หรือเปล่าวัดกันตรงนี้แหละทุกคน go hard or go home ครับตานี้ <laughs> จริงๆผมมันเล่นเอา top four ได้เลยเนี่ยบอร์ดผมน่าจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมน่าจะการันตี top four แล้วแหละ คิดว่านะ <laughs> แต่คือตานี้ผมจะ go hard or go home ครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดผมไม่หยิบไอ้ spat อันนี้มาผมไปเอา item คือผมมี item เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเลยนะเว้ย เพราะว่าเรามี belt ที่รออยู่นะครับ มัน slam อะไรไม่ได้ เพราะว่าผมต้องเอาไปทำตาของบิดวอเตอร์นั่นแหละ แล้วสิ่งที่ผมจะซื้อในร้านค้าของบิดวอเตอร์ต่อจากนี้คือ stat เท่านั้นนะครับ stat ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือดความเร็วโจมตี damage อะไรคือผมซื้อหมด แต่จะเน้นไปทาง เอช พี ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าผมอยากให้บอร์ดผมถึกขึ้น อ้อยมันจะได้เก่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะขึ้น สิบ ได้หรือเปล่า แต่เอาจริงๆตอนนี้คือผมใกล้จะขึ้น เก้า ได้แล้วนะทุกคนคุยกันเพลินๆเนี่ยเห็นปะขาดอีกแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดผมอยู่รอดจนถึงเอ่อรอบ creep ของ stage ห้านี้ได้ ผมน่าจะการันตีเวลสิบแล้วแหละ เพราะจากการคำนวณกันแล้วอ่ะมันพอแน่นอนนะครับ แล้วเลือดผมเหลือ สามสิบเจ็ด ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดผมแพ้สอง fight นี้ผมจะไอ้นี่หรือเปล่า ผมจะเลือดตายไหม ไม่ตายแน่นอนครับ เพราะว่าบอร์ดผมค่อนข้างจะแข็งแล้วตอนนี้จากการซื้อ stat มา ต่อให้เลือดเหลือ สามสิบเจ็ด แพ้สองรอบผมคิดว่าน่าจะเลือดลดเหลือหลักหน่วยอะแต่ยังไงผมขึ้น สิบ ได้แน่นอนเว้ยตาเนี้ยทุกคน มาครับรอบนี้ผมได้มาเป็นกบนรกสองดาวก็เอาไปแทนแกงแพงแล้วกัน เพราะว่าน่าจะดีกว่านิดหน่อยหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอกเนาะแต่มันเป็นตัวสี่บาทสองดาวอะมัน value มากกว่าไอ้ไอ้แกงแพงอยู่แล้ว จริงๆแกงแพงน่าจะดีกว่าเกฟนะ ผมน่าจะต้องเอาเกฟออกหรือเปล่า แต่ผมขี้เกียจถอดของแล้วไง จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นนะครับ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ช่วยอะไรมากก็หวังว่าจะรอด แต่ผมก็เลยตัดสินใจอัพเวลไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ได้สน econ และขาดทุน สอง บาทไม่เป็นไร ขอขึ้น เก้า มา win streak ต่อแล้วกันนะครับ แล้วปิดไปหนึ่งคนเรียบร้อยครับ ตอนนี้เลือดผมเหลือ สามสิบเจ็ด กับเวลเก้าที่มีเงินอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าบาท คือยังไงก็ขึ้น สิบ ได้อยู่แล้วครับ เกมนี้มันได้จบลงแล้วตรงที่ผม win out lobby นี้ไปแล้วไงไม่ใช่คือถ้าเกิดผมไม่ซื้อ stat ตรงนั้นอะแล้วโลภไปหวังรอของจากบิดวอเตอร์อย่างเดียว ผมว่าผมอาจจะไม่รอดว่ะ ซื้อ stat มานี่คือ difference จะจัดเลยนะครับ สร้างความแตกต่างให้บอร์ดเราได้แบบค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะว่าไม่ได้นะครับเป็นตัดสินใจที่ถูกนะ เป็น play ที่เอ่อเล่นได้ถูกนะครับ ที่ซื้อ stat มาเนาะถ้าเกิดผมไปโลภรอซื้อ item แพงๆอย่างเดียว ผมว่าผมน่าจะไม่รอดหรือเปล่าเนี่ยครับไม่รู้นะ แต่คือเล่นแบบนี้มันเอาชัวร์ได้แน่นอนว่าผมจะขึ้น สิบ ได้นะครับ แต่รอบนี้ก็เรียบร้อยครับขึ้น สิบ ไปเลย แล้วลงไปเป็นสวิตเฟสก็เรียบร้อยครับสิบบิตวอเตอร์ at home ตรงนี้น่าจะ win out lobby นี้ไปแล้วครับ แล้วล็อบบี้เบาๆแบบนี้มันจะมีใครมาทำอะไร comeback ผมได้ครับ ผมคิดว่าน้อยมากๆที่จะมีนะ อย่างเช่นว่าสี่บาทสามดาวอะไรเงี้ยห้าบาทสามดาวนี่ผมน่าจะไม่ต้องลุ้นเลย เพราะว่าล็อบบี้นี้แม่งจนมากๆครับ loot sub มันไม่ได้แจกเงินเลยเว้ยมีแค่แจกตอนไอ้นั่นอะ stage ไหนนะ stage สี่ปะที่ได้ตัวสามบาทสองดาวมามีแค่นั้นเลยครับ แล้วที่เหลือมันได้เป็น item อะไรพวกเนี้ยแล้ว loot sub นี่ผมไม่รู้ว่ามัน nerf หรือเปล่า ปกติมันจะแจกของทุก stage ปะแต่รอบนี้เหมือนผมจะได้แค่สาม stage แรกเองมั้งก็ไม่รู้ว่าโดน nerf หรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโดน nerf แน่ๆคือสิบ Bilgewater นี่แหละทุกคนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเพราะอะไร ปกติที่ทุกคนทำได้อะเหรียญที่เราจะได้ตอนจบเกมมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเลยนะ แต่ดูครับทุกคนจบรอบเมื่อกี้ไปผมได้เงินมาแค่ ยี่สิบ บาทนะครับ แม่งโดน nerf ชัวร์ <laughs> สิบ Bit Water มัน nerf value ไปจริงๆด้วยครับ คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าแม่ง nerf แน่ๆ ผมไม่ได้อ่าน patch เลยนะทุกคน ก็คือมาเล่นพร้อมทุกคนเลยตอนอัปเดตมาเนี่ย จริงๆผมไปติดธุระหลายวันอยู่ เพิ่งจะกลับมาเล่นตอนมันอัปเดตได้วันสองวันนี่แหละ ก็เลยเพิ่งจะมาทำคลิปเสร็จนะครับ คลิปนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะลงตรงเวลาหรือเปล่า แต่คิดดูแล้วไม่น่าจะตรงแน่ๆ โอเครอบนี้ผมเจอเป็นออนนะ ก็เอาไปลงนะครับ เอ่อ เปลี่ยนไอตัวของบัมออกไปเล่นออนแทนดีกว่า เพราะเป็นตัว ห้า บาทเนาะ ส่วนบอร์ดผมตอนนี้ก็คือน่าจะทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เลยครับ เงินก็ได้ค่อนข้างน้อยนะจากสิบ Bit Water โอกาสฮิตห้าบาทสามดาวนี่ผมว่าก็น่าจะน้อยแน่นอนครับตานี้ ปกติเราฮิตสิบ Bit Water ได้เราจะทำได้แน่ๆครับห้าบาทสามดาวเนาะ แต่ patch นี้ผมว่าน่าจะทำไม่ได้แล้ว เพราะว่านั่นแหละครับมันโดน nerf เมื่อก่อนนะไอ้สิบ Bit Water มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าเกิดเจอ trade ลุงเหมือนกันอ่ะเออเราน่าจะสู้ trade อื่นไม่ได้แน่ๆ เช่นแบบสิบยอร์เดนเอ่อสิบเอ็ดเดมาเซียอะไรพวกนี้น่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ มันจะสู้ไอ้บอร์ดพวกนั้นได้ก็คือความรวยนี่แหละ ไปทำห้าบาทสามดาวมาตบไอ้พวกนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนเกมเขาจะ nerf สิบ Bit Water ลงนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสทำได้ง่าย แล้วก็เอ่อไอความเก่งของมันอ่ะ มันไม่ได้เก่งที่ comp มันไง มันไปเก่งที่ทำห้าบาทสามดาวไปตบบอร์ดพวกนั้นได้ไง ไอ้สิบเอ็ดเดมาเซียมันควรจะชนะบอร์ดนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า สิบเอ็ดเดมาเซียมันใช้สามตาใช่ไหมสิบเราแค่ใช้แค่สองนะครับ แต่สิบ สิบ Bit Water เนี่ยมันชนะไอ้สิบเอ็ดเดมาเซียได้ส่วนใหญ่ก็เพราะห้าบาทสามดาวนี่แหละ ผมเคยทำคอนเทนต์ไว้ด้วยนะ ไอ้สิบ Bit Water ปะทะสิบเอ็ดเดมาเซียสามารถย้อนไปดูกันได้นะครับ ทั้งที่ <laughs> ทั้งที่สิบเอ็ดเดมาเซียมันควรจะชนะสิบ Bit Water เว้ยแต่มันชนะไอ้สิบเอ็ดเดมาเซียได้ก็เพราะห้าบาทสามดาวนี่แหละทุกคนเกมมันก็เลยเห็นถึงตรงนี้แล้วก็ nerf นะครับผมเห็นด้วยนะกับการ nerf ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นอ่าสิ่งที่ถูกต้องเลยเนาะโอเคส่วนรอบนี้ผมก็ซื้อของในร้านค้าซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วแหละมันชนะแล้วครับผมตานี้คนสุดท้ายก็เลือดเหลือแค่สี่เท่านั้นนะครับเกมนี้ก็น่าจะจบไปเกือบ go home อยู่เหมือนกันนะครับตานี้ถ้าเกิดผมไม่ตัดสินใจซื้อ stat ตรงนั้นผมว่าผมน่าจะไม่รอดแน่เลยวะเราเวลช้าเพราะว่าเราไป roll หาตัวอ้อยสามดาวไงทุกคนในช่วงอ่อต้นเกมอะเนาะแต่ยังดีนะที่เกมนี้ผมค่อนข้างจะตัดสินใจได้เอ่อเป๊ะอยู่นะครับ <laughs> ก็เลยมาจบตรงนี้ได้และเรียบร้อยครับล็อบบี้นี้ผมก็ได้ win ไปเนาะก็จบเกมกันไปครับสำหรับตานี้อ้อยแบกจบที่สิบวอเตอร์นั่นเองนะครับตานี้อ๋อจริงๆคือผมว่าถ้าเกิดฝืนเล่นมันก็ได้ top four แล้วแต่โอกาสที่จะชนะมันน่าจะน้อยนะครับผมก็เลยเล่นเอาแบบชนะเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์เลยแล้วกันนะในตานี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดการใดนะก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนแล้วก็เช่นเคยนะสำหรับใครที่มีคอนเทนต์อยากจะนำเสนอผมก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจผมได้เลยนะครับลิงก์จะอยู่ที่ใต้ description นะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามเกมอะไรก็ตามส่งมาได้หมดเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ